ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอามานี่พ้อกันของช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 4 มิถุนายน 2565 ครับ เอามานี่อากาศครึ้มคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ครึ้มมาตั้งแต่มื้อเช้านี่ฝนตกรินหัวแต่เช้าครับ เอามานี่ก่อนอื่นนะครับ ก่อนสิไปต่อจากคลิปเมื่อวาน ที่เล่าเรื่องผสมพันธุ์กบให้พี่น้องฟัง บ่ทันจบ ฮอดหม่องเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงผสมกันแล้ว ก็เลยหยุดไว้ก่อน คลิปตัดครับเมื่อวาน <laughs> เอามื้อนี้สิเล่าต่อเด้อพี่น้องเด้อ เอาก่อนอื่นครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งกบคอนโดซะก่อน บ่ได้เบิ่งหลายมื้อแล้ว มาเบิ่งกบคอนโดซะก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็มาเบิ่งฮวกเบิ่งกบน้อยไปซะก่อนครับ จั่งสิไปเว้าสู่พี่น้องฟังอีกนะครับ มาครับ ตามมาครับ มาเบิ่งกบคอนโดซะก่อนครับ ครับ นี่แหละครับ กบคอนโดครับ หลังจากเอากบลงใส่ขวดใส่คอนโดเรียบร้อยแล้ว หลายมื้อแล้ว มาเบิ่งบัดทีนี้ครับ ว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ถ่ายน้ำแล้วมื้อเช้าเด้ครับนี่ 2 มื้อถ่ายน้ำเทื่อหนึ่ง ขาวจุนพูนแต่ละพี่น้อง อยู่ในขวดนี่ ขาวพอปานกันกับฝรั่งพุ้นล่ะ <laughs> อันน่ะหาตัวงามพี่น้องเบิ่งกันนะ เห็นบ่ครับนี่ เพิ่น เห็นบ่ ขาวจุนพูนอยู่พุ้น อยู่ในขวดพุ้น ตัวใหญ่เดี๋ยวนี้ครับพุ้น เพิ่น อันนี้กบคอนโดครับนี่ มีแต่ตัวงามๆ ขาวๆ บ่ขาวจั่งใด อยู่ในนี่ปานเตาอบนั่นนี่เนาะ นี่แหม เลี้ยงใส่ลายอยู่นี่แหม พุ้น คอนโดสามชั้น หนึ่งชั้น สองชั้น สามชั้น <laughs> อันนี้กบคอนโดครับ เห็นบ่นี่ กันนะ เอาให้พี่น้องเบิ่งอีกกันนะ เพิ่น เห็นบ่ครับ เปลี่ยนน้ำแล้วมื้อเช้าพุ้น พุ้น ตรงมงเต็งเมงอยู่พุ้น ได้ล่ะ ลงมาบ่พุ้น เต้นดงๆ อยู่คือเก่าแล้วครับพุ้น อันนี้กบคอนโดนะครับ เอาพี่น้องอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อพุ้น นี่คือกันครับนี่ พุ้น ตรงมงอยู่พุ้น งามบ่ นี่ตัวเมียครับตัวนี้ เบิ่งรูปร่างน่ะเป็นตัวเมียครับ เปลี่ยนน้ำเรียบร้อยแล้ว โอ้ฝนตกห่ำดิพี่น้องมื้อใดก็ได้ ตกซุมื้อซุเว็นแม่มื้อคืนก็ตกอยู่ดิครับมื้อคืนนี่ มื้อคืนนี่ก็ตกอีกฝน มาตกได้ตกดีแต่ว่าซั่นเด้อนี่ตัวหนึงครับนี่นี่ ตรงมงกันนี่พุ่น งามบ่ครับ อยู่จังซี่ล่ะพุ่น ขาวจนพูนอยู่พุ่น อันนี้ตัวผู้ดิครับนี่ ออกแล้วนี่ออกข้างแล้วเห็นบ่ เห็นบ่ครับ เห็นข้างบ่นั่น นั่นน่ะออกเป็นตัวผู้เลยเห็นแล้วครับตัวนี้ นี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นชัดแล้วครับ เป็นตัวผู้แน่นอนตัวนี้ครับนี่ ข้างมี ไอ้กล่องเสียงแล้ว นะครับ อันนี้กบคอนโดได้พี่น้องเด้อ อ่ะเปิดละให้พี่น้องเบิ่ง เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนในแล้วเรียบร้อยแล้ว ให้อาหารเรียบร้อยแล้ว ยังบ่ทันได้เฮ็ดอีกอยู่เพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด หาหม่องไว้อีกขวดก็เหลือหลายอยู่พุ่น นะครับ นี่เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่อันนี้กบคอนโด กบคอนโดครับพี่น้องครับ มีแต่ตัวงามๆพุ่น ตรงมงเต็งเมงอยู่ พุ่นละดีอยู่พุ่นละพุ่น พุ่นอยู่สั่นไต่ก็หลาย หาตัวชัดๆนี่พี่น้องเบิ่งเพราะว่าขวดมันมั่วจักหน่อย ขวดมันเริ่มมั่วจักหน่อยมันก็เลยเป็นบ่ค่อยเห็น นี่ครับเห็นบ่ครับนี่ ตัวใหญ่เลยครับพุ่น เห็นบ่แล้วตัวใหญ่แล้วพุ่น ตัวงามอันนี้ตัวเมียครับนี่ สงสัยสิเป็นตัวเมียมั้งนี่ตัวนี้ สงสัยสิเป็นตัวเมียล่ะ ครับอันนี้กบคอนโดครับนี่ เอา นี่แหละกบคอนโด วันนี้มาเบิ้งหัวกับเบิ้งลูกออดซะก่อนบัดทีนี้ครับ มาครับ ลูกออดก็เป็นลูกออดฝนตกห่ำคือเก่าแหละครับนี่บ่ทันได้ออกจักเทียอยู่นี่ผ้านี่ นี่ผ้ากันฝนนี่ เอ้ยฝนจะไหนมาตกได้ตกดี เบิ่งกลับมาเบิ่งลูกออดครับพุ่นแตกเงาๆอยู่พุ่น เดี๋ยวลงไปใกล้ๆก็นะเห็นบ่ อยากให้พี่น้องเห็น ใกล้ๆมันหังบ่เห็นพุ่นแล้วครับพุ่น เห็นบ่พุ่น ยาวๆอยู่พุ่นแล้วครับพุ่น โอ้ยซูมเบิ่งใกล้ๆกันนะ มาเปิดไฟเห็นบ่ไฟ ครับพุ่นละพุ่น ตัวใหญ่แล้วครับนี่อันนี้ได้ ลูกออดได้8มื้อนี้เด้ครับนี่ นี่ลูกออดได้8วันแล้วมื้อนี้ครบมื้อนี้ละ8วันครับนี่ พุ่นเต็มอยู่พุ่น อันนี้ลูกอ๊อด 8 วันครับ นั่นละพุ่น ยาวๆ อยู่พุ่นละครับพุ่น กำปื้อๆ ไปทางพุ่นละ แม่นหมดเลยครับ เต็มไปหมดแถวนี่ เอา เหลี่ยมจักหน่อยเนาะ แสง เหลี่ยมแสงจักหน่อย นี่ลูกอ๊อด 8 วันครับนี่ ยับมาทางนี้กัน เห็นบ่ เห็นครับ เห็นบ่ครับ พุ่น พุ่น ยุบยับ ยุบยับอยู่พุ่นละ ลูกอ๊อดยุบยับ ยุบยับอยู่พุ่นละครับ พุ่น พุ่น ตัวใหญ่แล้วครับ 8 วันครับนี่ ลูกอ๊อดได้ 8 วัน มา มาครับ ยับมาพี้ ฝนตกไปเลยเป๊ะเปียดจื้นไปหมดคือเก่าแล้วครับ อันนี้ก็ลูกอ๊อด นี่น้อยอยู่หม่องเก่านี่แหละครับนี่ กำลังสิเป็นขาแล้ว มาบัดนี้มาเบิ่งกบทางนี้ซะก่อนครับ นี่หม่องนี้ก็นี่น้อยอยู่ครับ นี่ยามๆ นี่ลูกอ๊อดนี่ พุ่น กำลังขึ้น กำลังหัดขึ้นกินเหยื่อ พุ่น ดำๆ พุ่นครับ พุ่น เห็นบ่พี่น้อง พุ่นละ ดำๆ เต็มอยู่พุ่น พุ่นละ โอ้ย เห็นยากจักหน่อยครับ โอ้ย มาข้างนี้แม่นกบครับนี่ นี่ละกบพุ่น นี่ละสุดสิเอาลงเฮ็ดพันธุ์ปีหน้าครับนี่ นี่ละ นี่ ตุงมงติงเบงอยู่พุ่นครับพี่น้องเห็นบ่ พุ่นละจับอยู่พุ่นละ พุ่นอยู่กอต้นผักตบผักปอดพุ่นละ ตุงมงอยู่ครับ นี่ว่าสิลงเฮ็ดพันธุ์ปีหน้ากบหมู่นี่ครับ อันเมื่อวานเว้าเรื่องเอากบลงผสมพันธุ์กัน ฮอดหม่องเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ลงแล้วนะครับ เอา บัดนี้หลังจากที่เฮาเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ลงแล้วกะบ่ได้เฮ็ดหยังต่อเด้ครับ บัดทีนี้ มันสิตกมายามกลางคืนแม่นบ่ล่ะ บัดนี้ก็สิปล่อยมันผสมพันธุ์กันล่ะครับ บัดทีนี้พุ้นละมื้ออื่นเช้า ยามมื้อเช้าครับ ยามมื้อเช้า เฮาก็มาเบิ่งว่ามันมีไข่บ่ มีไข่บ่หรือบ่มีไข่นะครับ คันมีไข่ก็ดี คันบ่มีไข่ก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้ามันบ่ไข่ก็บ่เป็นหยังครับ ถ้าเป็นกบใหม่ บางเทื่อมันก็สิบ่ไข่ครับ แต่ถ้าเป็นกบใหม่ เฮาต้องเอาลงสองเทื่อสามเทื่อพุ้นครับ มันจั่งสิไข่ครับ ถ้ามันบ่ไข่ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเป็นกบใหม่ ถ้าเป็นกบไข่นี่ โอ้ กบเก่านี่ไข่แน่นอนนะครับเด้อ ถ้าเป็นกบเก่าไข่แน่นอนครับ บัดนี้ถ้าเบิ่งแล้วถ้ามันมีไข่อยู่แล้วก็ มีไข่อยู่บัดทีนี้ช่วงประมาณ 8 โมง กว่าๆ หรือว่าหา9 โมงนี่แหละที่ผมเอากบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกจากหม่องมันไข่นั่นแหละครับจับออกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับจับออกไปไว้หม่องเก่าพุ่นละ หม่องเฮาเคยไว้พุ่นละแยกไว้คือเก่าเด้อตัวผู้ไว้เฉพาะตัวผู้ นะครับตัวเมียก็ไว้เฉพาะตัวเมีย นะครับแยกออกไว้เลย นะครับอย่าเอาลงใส่กันเด้อ นะครับบัดทีนี้ก็บ่มีหยังนี่ครับบัดนี้ เฮาก็มาเบิ่งไข่ว่ามันไข่มันกองกันบ่ ถ้ามันกองกันเฮาก็ ยายๆออกครับเอามือตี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 ออกให้มันเอามือสะออกว่าง่ายโดยไป สะไข่มันออก อย่าให้มันจับกันไหมครับ เอาสะออกจักหน่อยแล้วก็ พอจากว่ามันสะมันนั่นก็แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับก็ปล่อยไปจั่งซั้นเลย บัดทีนี้ก็เบิ่งถ้ามันฟักโตแล้วบัดทีนี้ บัดนี้ก่อนที่สิฟักโตนี่ให้พี่น้อง ถ้ามีผ้า ผ้าสแลมถ้ามุงอยู่นั่นก็เอาออกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันถูกแสงแดดครับ ให้มันถูกแสงแดด คันถูกแสงแดดมันสิฟักโตเร็วครับ ถ้าบ่มีแสงแดด มันก็สิฟักโตช้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าอากาศครึมๆจังซี่ครับนี่ มันก็สิฟักช้าจักหน่อย คันแดดร้อนๆน่ะโอ้ยถือคิงคัก ฮอดมื้อแลงมาเริ่มเห็นโตลอยแล้วครับ ให้มันมีแสงแดดให้มัน ฮ้อนจักหน่อยอย่าหาแนวบังมันไว้ครับมื้อแรกมื้อสองครับ ปล่อยไปเลยบ่ต้องไปตีงมันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปตีงน้ำตีงหยังมันปล่อยไปจั่งซั้นแหละครับ อย่าไปตีงมันเลย เพราะว่ามัน แตกตัวออกแล้วก็พุ่นละ เฮาจังคอยให้อาหารมันครับ อาหารมื้อแรกก็ให้ไข่แดงแล้วของผม ให้ไข่แดงขยำขยำให้มันละเอียดให้มันเละมันต่อไป แล้วก็เอาสาดลงให้ฮวกกิน นิดหน่อยนะครับ ของผมใส่เทียละ2 หน่วยถึงดิ ไข่แดงเทียละ2 หน่วย ขยี้ขยี้ใส่กับน้ำให้มันเละๆเห็นไหมให้มันเป็นน้ำไหมบัดนี้ก็ เอาน้ำเติมใส่หลายเติบพุ่นละให้มันทั่ว แล้วก็สาดให้กินครับ กินอยู่จั่งซั้นน่ะจักมื้อสองมื้อมันก็ได้ครับเพราะว่าบ่ได้ให้หลายเที่ยเดะให้ไข่ หลังจากนั้นเราจั่งได้ให้ไข่โอ้จั่งได้ให้อันพวก อาหารเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังนี่ครับก็มันนั่นแล้ว แต่ว่าเราก็ดูแลแหน่ตั้งแต่ว่า ก็มันเป็นโตน้อยๆออกมาแล้ว ถ้าถืกฝนบ่ดีเด้อครับเด้อ คันมันเห็นโตน้อยๆลอยออกมาแล้วคือลูกยุงนั่น พยายามหา ผ้ากันฝนไว้ถ้ามีฝนสิตกเด้ แต่ฝนสิตกใส่หาแนวกันไว้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่าซั่นมันสิตายเด้อครับเด้อ มันสิน็อกน้ำตายเพิ่นเอิ้น หาแนวกั้นไว้จักหน่อยนะครับ ก็มีเท่านี้แหละ บ่มีหยังครับ หลังจากมันออกเป็นโตแล้วก็บ่มีหยังครับ คอยเบิ่งคอยให้อาหารมันเท่านั้นแหละครับ เท่านั้นแหละของผมเฮ็ดเด้นี่ บ่มีหยังมากมาย ว่าแต่อย่าให้มันถืกน้ำฝนน้ำหยังมันสินอกน้ำครับ อันนี้ละวิธีเพาะพันธุ์ผสมพันธุ์กบนะครับ ที่ผมเฮ็ดประจำ ผมก็เฮ็ดจั่งซี้แหละนะครับ เอา ให้พี่น้องสงสัยอันใดก็จั่งสอบถามมาอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อันใดผมรู้จักผมก็สิบอกสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ ตามที่ประสบการณ์ของผมเฮ็ดมานั่นแหละ เอา โอ้ มื้อนี้ก็อากาศครึ้มคือเก่าแล้วครับ ตกหมดคืนมื้อคืนนี่ มื้อคืนตกหมดคืนเลยฝน หัวแต่หยุดหว่างใดหั่นเด้ครับนี่ ช่วงนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆแล้ว นี่แหละจั่งมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งฟาร์มกบพ่อใหญ่แดงคือเก่าแล้วครับ ตกได้ตกดีว่าซั่นดอก เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องแดงบึงพลาญชัยแฟนเพจนะครับ แล้วก็ฝากช่องยูทูบช่องแดงบึงพลาญชัยนำนี่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่นะครับ พาพี่น้องเบิ่งหั้นเบิ่งนี่นะครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ